วันนี้ดูแนวอารมณ์ดีนะครับร้องเพลงไม่หยุดเลยนะครับ นี่คืออะไร Live
ทำไมสีพี่กับสีหนู
Building คนละมุมมั้ง แล้วตอนมุมนี้แสงดีกว่า
หนูไม่เห็นมีคนเลย
ก็ของนาวยังไม่มีคนดู มีเก้าคนแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับของนาวด้วย
วันนี้อย่าลืมดูละครกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็เป็นตอนที่เท่าไหร่นะพี่นิว
วันนี้ตอนที่ห้าครับตอนที่ห้านะครับผม
ห้าตอนที่ห้าแล้ว
หนึ่งสองสามสี่
พี่นิวอายุเท่าไหร่
คืนนี้ตอนที่ห้า
ให้บอกไหมคะ
เฮ้ย สลบดิ
ขึ้นต้นด้วยเลขสาม ปลายปลาย
สามสิบ
สามปลายปลาย
ไม่ต้องมายุ่งเลย นาวต้องมาอยู่ฝั่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้นิวหลบเนี่ยจะมาดูนาวเนี่ย ดู แฟนคลับนาวอ่ะ
มีใครได้ดูละครสามดอกสร้อยบ้างคะ ดูแล้วเป็นยังไงบ้าง เม้นมาหน่อยเร็ว
ฮะ ทำไมทำไมคนนี้มาอยู่ฝั่งนี้ อ๋อใช่
พี่ฝน
ฝั่งนี้เขาโดนบล็อกอุ้ย
ใครบอก
ไม่รู้ ฝั่งนี้พี่ฝนเขาคอมเมนต์ไม่ได้ก็โดนบล็อก
เอ้า พี่นิวหน้าเด็กมาก หน้าเด็กมาก พี่นาวกินไก่ดิบ
คืนนี้มีมีฉากอะไรนะครับมา ฝากละครหน่อยดีครับ
คืนนี้มี มีฉากที่ เอ่อดอกสร้อยไปดูแลแม่บัวศรี แล้วแม่บัวศรีก็ ถูกผีสิงเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่
ที่ผลักตกบันไดใช่ไหม
ใช่ที่ผลักตกบันไดค่ะถูกผีสิงเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ผีกะ เป็นเป็นอีกผีหนึ่งก็อยากให้ติดตามด้วยเพราะว่า
บอกได้ไหม
บอกไม่ได้อยากให้ดูเพราะว่าผีตัวเนี้ยที่สิงแม่บัวศรีก็มาสิงดอกสร้อยเหมือนกัน
สิงขุนไกรด้วย
สิเออสิงขุนไกรด้วยเออเรื่องนี้ก็ นามีรำดาบด้วยค่ะอยากให้ติดตาม เพราะว่า
ครับ
นางไม่เคยรำดาบที่ไหนเลยแล้วก็ไม่ได้เรียนอย่างจริงจังก็คือให้ครูมาสอนที่ ที่กองเลยวันนั้นแล้วก็เข้าฉากเลยอยากให้ฝากติดตามด้วยเพราะว่ามันก็เป็น เป็นการรำที่ยากของนางเหมือนกันเพราะนางก็ไม่เคยรำมาก่อน
อืม ผมก็ไม่เคยรำผมก็ต้องรำด้วย
ทำไม เออใช่พี่นิวพี่นิวก็ต้องรำด้วยเนาะรำดาบเหมือนกันในฐานะที่
ครับผม
มีประสบการณ์ทางด้านการรำก็ถือว่าพี่นิวเก่งมากค่ะ
ครับ
เยี่ยมมาก
น้องนาวไก่อร่อยไหมครับ
ไก่อร่อยไหม ไม่ได้กินจริงค่ะ
ไก่ดิบ แต่ว่าเป็นไก่ดิบจริงๆ
เป็นไก่จริงๆที่เขาเอามาที่ทางทางฝ่าย prop เอามา
แล้วพวกไส้พวกเนื้อพวกอะไรพวกนั้นล่ะที่ที่มาเข้าฉากอ่ะ
ก็คือจริงหมดค่ะ จริงหมดเลย
อืม
อืม ก็คือมีขาวัวด้วย ขาวัวคือแบบคือหนักมาก ต้องต้องเดินลากเอา ต้องเดินลากแล้วก็ทำเป็นไม่หนัก เพราะว่าเราเป็นผู้ชาย เราถูกผีกะเข้าแล้วผีกะเป็นผู้ชาย เราก็ต้องแบบแข็งแรง
แล้วจริงๆแล้วหนักไหมครับ
หนักมากค่ะ ไม่ไม่แน่ใจว่ากี่โลอะแต่น่าจะประมาณสิบโลได้ อืม น่าจะสิบโล
ขาวัว
ขาวัว ตาดำปี๋เลย
น้องนาวไม่ได้แต่งหน้านะครับน้องนาวหน้าสดนะครับ เป็นครั้งแรกที่น้องนาวไลฟ์แบบหน้าสดไม่ได้แต่งหน้านะครับ
ใช่เออ เดี๋ยววันวันที่ยี่สิบหกค่ะ
ครับ
ยี่สิบหกตอนทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่ม
ครับ
เราสองคนจะไปไลฟ์สดที่ช่องเจ็ด
ครับ
ค่ะ ไปคุยกับแฟนๆละครก็
ครับ
ไปติดตามที่นู่นได้อีกนะคะ
ไปติดตามที่แฟนเพจของช่องเจ็ด
ที่แฟนเพจของช่องเจ็ดใช่
ครับเป็นเป็นวันอะไรเนาะ
พฤหัสค่ะ
ก็คือวันที่ละคร on air
ใช่โอ้ยเราจะกลับบ้านไปดูทันไหม
ก็เหมือนกับว่าดู ก็ดูที่นั่นแหละก็ดูพร้อมกับเนี่ยแหละดูพร้อมกับคุณผู้ชมหมายถึงว่าดูละครไปด้วยแล้วก็ดูไลฟ์ไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกัน
ไม่แต่เราไลฟ์ทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มไงแต่เราอาจ
เราเราก็อยู่ต่อจนถึงสี่ทุ่มไปเลย
ใช่แต่ว่านาวกับพี่ดิวอาจจะอยู่ต่อที่ช่อง
เพื่อจะดูละคร
แล้วก็เดี๋ยวดูละครแล้วก็เดี๋ยวเรามาไลฟ์คุยกันแบบนี้ดีกว่า
ไลฟ์ของเราอันนี้
จะได้คุยกับแฟนๆด้วย
แล้วที่ช่องเขาจะให้เราอยู่ไหม
เออเขาจะปิดยัง
เขาจะมีทีวีให้เราดูละครไหม
ไม่รู้สิ
เขาจะให้เราอยู่ไหมเหมือนสองกล้องเลยเนาะสอง record เนาะต้องเอาไว้อันนี้ฝั่งหนึ่งอันนี้ฝั่งหนึ่ง
ค่ะ นั่นแหละ
หรือไว้ใกล้ๆกันอย่างนี้เหรอ
อย่างนั้นแหละเขาจะได้ดูด้วยแอวไหนกันมาฟิตเนสค่ะวันนี้
พี่นาวอายุเท่าไหร่พี่นาว
พี่นาวอายุเท่าไหร่ ปีนี้ยี่สิบสี่แล้วค่ะ ปีนี้ยี่สิบสี่แล้ว ในนี้มีใครอยู่ขอนแก่นไหมคะ เดี๋ยววันที่สิบแปดนาวกับพี่นิวจะไปขอนแก่น ไปแจกปฏิทินเนาะ
ครับ
ที่ไหนนะ
ที่ขอนแก่น
รู้แล้วตรงไหน
ตรงขอนแก่น
ไม่สถานที่ดิ
ที่ขอนแก่นไง
อ่ะเดี๋ยวมาบอก
ไม่รู้ที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ขอนแก่นน่าน่าจะเป็นสักที่หนึ่งที่ไหนของขอนแก่น
ใช่
ไปแจกปฏิทินที่ขอนแก่นครับวันที่สิบแปดนะครับ
ไปแจกค่ะไปแจกแต่ว่าพี่สาไปแจกแต่ว่าไปแจกที่ขอนแก่นไม่ได้อยู่กรุงเทพ
มีวัน วันเด็ก
วันเด็กพี่นิว
วันเด็กผมไป
เดอะไนน์
เดอะไนน์พระรามเก้านะครับมีมีไปไปร้องเพลงด้วยนะครับแล้วก็มี
วันที่สิบสี่
ใช่ครับวันเสาร์ที่สิบสี่นะครับวันเด็ก อีกสองวัน พรุ่งนี้สิบสามแล้วก็วันมะรืนวันเสาร์ที่สิบสี่วันเด็กที่เดอะไนน์พระรามเก้านะครับมีนักแสดงจากช่องเจ็ดสีไปหลายคนเลยนะครับใครที่เอ่อไม่ได้ไม่ได้จะไปไหนหรือว่าจะพาเด็กไปเที่ยวไปกิจกรรมวันเด็กนะครับถ้ายังไม่มีสถานที่
อืม ใช่ นี่พี่คนนี้เคยถ่ายละครกับพี่นิวกับบือบาน
ครับผม กระบือบานครับเมื่อกี้พูดถึงไหนละถ้าใครยังไม่มีสถานที่ที่จะไปพาเด็กๆไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็มีมีกิจกรรมจากช่องเจ็ดสีนะครับจัดที่เดอะไนน์พระรามเก้านะครับก็ไปเจอกันได้นะครับ
พี่ฝนบอกขอนแก่นคือที่เซ็นทรัล
มีนักแสดงหลายคนเลย
ขอนแก่นจากปฏิทินที่เซ็นทรัล
อ๋อเซ็นทรัลลาดพร้าว ไปขอนแก่นนะแจกปฏิทินที่เซ็นทรัลลาด
แล้วลาดพร้าวเกี่ยวอะไร
เซ็นทรัลที่ขอนแก่นไง
อืม
ชื่อเซ็นทรัลลาดพร้าว
เซ็นทรัลพลาซ่า
อ๋อเซ็นทรัลพลาซ่า ที่ขอนแก่น ไปไหน
ปากมันแห้ง
อ๋อนึกว่าเสริมสวย ทาลิปสติกตอนนี้ไม่ทันแล้วแหละ
<laughs>
ปฏิทินของช่องนะครับเป็นเป็น
พระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ
พระบรม พระบรมฉายาลักษณ์ของ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับผม
กับ เอ่อ พระราชินี
เรายังไม่เคยเห็นเลย แต่เหมือนเคยเห็นอันนึงไม่รู้มันเปิดเข้าไปข้างในมีรูปรูปอื่นไหมแต่ว่ารูปที่เห็นอันนึงนะครับก็คือรูปที่เราได้เป็นที่ระลึกตอนที่เราเข้าไปกราบพระบรมศพคือรูปเดียวกันแบบนั้น
อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ นาวลำสวยขอบคุณค่ะเดี๋ยวมีลำดาบด้วยค่ะ
น้องนาวอู้คำเมืองเลยครับเออมันมันมีมันมีคนพูดบอกว่านาวยัง อู้คำเมืองในละครเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับเขาไม่มีแบบบางคอมเมนต์เขาบอกว่าเอ้ยพูดแบบไม่เหมือนไม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็มีมาติบ้าง ก็มีมาติบ้างแต่ว่าคือนาวก็ เอ่อรู้ตัวอยู่แล้วค่ะทำใจยอมรับอยู่แล้วว่าถ้าละครออนไปเนี่ยมันก็ต้องมีกระแส ในเรื่องของภาษาสำหรับเจ้าของภาษาเองเพราะว่าเออเขาฟังแล้วมันอาจจะแบบดูแล้วมันเออเพี้ยนตัวนาวเองเราก็รู้แหละว่านาวเพี้ยนแต่ว่า
เออ เราต้อง อืม
เราก็ตั้งใจเต็มที่นะแต่พอนาวตั้งใจเนี่ยเรารู้สึกว่าพอเราไปโฟกัสกับเรื่องของภาษามากเนี่ยการแสดงของเรามันแบบดูลดลงอ่ะดูแบบ เราไปใส่ใจกับภาษาแต่การแสดงเรากลับลดลง
อืม
แต่เราเป็นนักแสดงเราก็ต้องทำให้มันแบบเท่าๆกันเนอะให้มันมีความสำคัญเท่าๆกัน
อืม ครับ
แต่ว่าเราก็เลือกการแสดงเพราะว่าเราเรากลัวว่า มันจะไม่สมบทบาทอะจริงๆแล้วนาวก็เป็นคนภาคกลางด้วยแหละนาวก็ไม่ใช่คนเหนือเราก็พยายามทำให้มันเต็มที่ที่สุดแล้ว
อืม อืมก็ถ้าเกิดว่ามันมีแบบผิดพลาดอะไรยังไงเนี่ยก็ขออภัยด้วยครับขออภัยด้วยนะครับสำหรับเอ่อการ
สำหรับเจ้าของภาษา
พูดเอ่อพูดสำเนียงภาษาเหนือที่มันที่มันอาจจะดูผิดเพี้ยนแปลกๆไปแต่ว่ามันมันด้วยความที่ธรรมชาติของเรามันเราเราเป็นคนภาคกลางอะครับแล้วเราอู้คำเมืองบ่ได้เนอะแล้วเราก็พยายามที่จะจะจะทำให้ได้อะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะมีแบบบางอันเพี้ยนๆแปลงๆแต่เราก็ไม่ไม่
อ่า ใช่ อาจจะอ่าผิดเพี้ยนไป อืม ค่ะ
ไม่ ไม่ได้ทำไปด้วยเพราะว่าเราจะไปล้อเลียนหรือจะอะไรอย่างนี้นะเราเราพูดด้วยความ
อืม แล้วก็ตั้งใจอ่ะ
เออเคารพในบทละครว่าเขาเขียนมาให้เราพูดคำเมืองแล้วก็แต่เวลาเราถ่ายทำเนี่ยนะครับมีนักแสดงหลายท่านที่ที่เป็นคนเหนือจริงๆที่เขาพูดได้นะครับกับบางท่านที่เอ่อพูดไม่ได้ซึ่ง
ค่ะ
เอ่อทางกองถ่ายเนี่ยก็จะมีคุณครูที่เป็น
ครู
คนสอนภาษาเหนือเนี่ยมามาคอยบอกทีละคำเหมือนเหมือนภาษาคาราโอเกะนะ พอพอพอนาวพูดเป็นภาษากลางปุ๊บคุณครูเขาก็จะแปลเป็นภาษาเหนือให้แล้วนาวก็จะต้องจำแล้วนาวก็ต้องพูดตามเขา
ค่ะ
ซึ่ง มันอาจจะ ไม่เหมือนมากนะบางอันอาจจะแบบ พอพออินเข้าไปในอารมณ์ของตัวละครปุ๊บอาจจะลืมนึกถึงการเน้นสำเนียงที่เป็นภาษาเหนือไปมันก็อาจจะมีแบบเป็นคำกลาง
อืม ใช่ มีความกลางหลุดออกมา
หลุดออกไปบ้างแต่ว่า
แล้วด้วยด้วยความที่เราคุยกันแล้วด้วยกับทีมงานว่าไม่อยากให้มันเหนือมากด้วยคำพูดนะคะไม่อยากให้มันเหนือมาก
อืม อืม
คือคำบางคำเนี่ยก็อยากให้เป็นคำกลางเพราะว่า เออบางเวลาละครออนไปเนี่ยคนผู้ชมเนี่ยจะได้ดูแล้วก็เข้าใจ แบบ
คนคนที่ไม่ใช่คนเหนือจริงๆอะไรเงี้ยฮะจะได้แบบดูเป็นกลางมากขึ้น
เออจะได้เข้าใจ เพราะคำบางคำเราเราก็ไม่เข้าใจแต่ว่าพอเราได้รับเล่นเนี่ยเราก็ต้องมานั่งจดว่าคำนี้แปลว่าอะไรคำนี้แปลว่าอะไร
อืม อืมแต่พี่รู้คำหนึ่งพี่รู้คำหนึ่ง
ว่า
มีคนชม มีคนชมเป็นภาษาเหนือ
อีกแล้วเหรอ
<laughs> ขอหน่อยมีคนคนชมเป็นภาษาเหนือตอนนั้นไปเชียงใหม่ <laughs> มีคนชมว่าสลิดดกแล้วเขาก็บอกว่าแปลว่าน่ารัก พี่ก็เลยจำมาว่าสลิดดกแปลว่าน่ารัก
ลิดด็อก
เออแปลว่าน่ารัก นะครับผมเนี่ยมันมันบางคำเราอาจจะไม่รู้นะว่ามันมันมันแปลว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเป็นภาษาเหนือเนี่ยเป็นภาษาที่ฟังแล้วเพราะเนาะ
อืม
คนคนที่พูดเพราะๆอย่างอย่างพี่ไม้
อ่าพี่ไม้พี่เจกค่ะใช่
เอ่อพี่เจก พี่เอี้ยมพี่ฝ้ายอย่างเงี้ยนะครับในในเรื่อง
ใช่พี่หนุ่มสุรวุฒิ
อันเนี้ยเขาจะเป็นคนคนเหนือจริงๆที่เขาพูดเหนือได้อ่า
พี่พี่หนอม อ่าพี่หนอม
อันเนี้ยเขาจะพูดภาษาเหนือแบบผมผมฟังแล้วมันเพราะดีมันมันน่ารักดีแม้กระทั่งเวลาเขาโกรธเวลาเขา
มันเพลินค่ะมันเพลิน เออเขาด่ากันเนาะ
ด่าเรา เออก็ยังฟังแล้วมันดูแบบน่ารัก
เหมือนเวลาพี่ฝ้ายกับพี่เอี้ยมทะเลาะกันอ่ะ ก็ยังดูแบบดูน่ารักอื
อืม ดูน่ารักดูน่ารัก
ม ไลฟ์สดเวลาจำกัดพูดประเด็นแต่ละอย่างสั้นหน่อยครับ
อันไหน เนื่องจากไลฟ์สดเวลาจำกัด ทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่า เฮ้ย มันมีไลฟ์สดมีเวลาจำกัดด้วยเหรอ
ไม่รู้อะ
ไลฟ์สดมีเวลาจำกัดด้วยเหรอครับ ผมไม่เคยรู้มาก่อน
มีไหมคะเวลาไลฟ์สดมีเวลาจำกัดไหมคะ
อ๋อ หรือว่าคนฟังเขาอาจจะมีแบบพักเที่ยง เขามีเวลาดูแค่นี้อะไรเงี้ย
อ๋อ
หรือว่า หรือว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า พักเที่ยงปุ๊บ
ก็มาติดตามได้ในตอนหลังนี่เพราะมันก็ยังอยู่ในแฟนเพจเรา ถูกไหม
ไม่รู้
ก็ติดตาม
อืม เออ ไลฟ์สดไม่มีเวลาจำกัดนะครับ มีคนบอกมา
อืมอืม
อ๋อแสดงว่าคน คน คนดูเนี่ยเขา
อาจจะรีบไปทำอย่างอื่น
เอออาจจะแบบว่ามี มีธุระอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าเขาว่าเราพูดมากอ่ะ เขาด่าเราใช่ไหม ด่าว่าเราพูดมากหรือเปล่า
ไม่หรอกเราไลฟ์คุยกับแฟนๆนะ
ใช่ไง เขาแบบว่าอยากรู้ตั้งแต่ทุกเรื่องจนจบเรื่องที่เราจะพูดวันนี้ไง แต่ว่าเขามีเวลาน้อยอะไรอย่างงี้ป่ะ ก็เลยช่วยพูดให้แต่ละเรื่องให้มันสั้นๆ ก็คือวันที่สิบแปดเนี่ยเราไปขอนแก่นไปแจกปฏิทินที่เซ็นทรัล
ใช่ขอนแก่น
จบ วันที่สิบสี่ผมไปงานวันเด็ก จบ
วันที่ยี่สิบหกเราไปไลฟ์ที่ช่องเจ็ด
จบ แล้ว
อ่ะ finish ได้เลย
คืนนี้ดูละคร จบ คืนนี้ฝากดูละครตอนห้า มีฉากสำคัญเยอะแยะ จบ สั้นไหมฮะ
อยู่ฟิตเนสค่ะ มาฟิตเนส
Can Can you speak English please?
ถ้าเพี้ยน แล้วทำยังไง
A B C D E F G H I J
หิวข้าว
K L M N O P
หิวข้าวไปกินข้าวกันไหมพาเขาไปกินข้าวกันไหม
หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่า เพราะว่าเวลาเรากินข้าวเนี่ยมันอาจจะมี บางกิริยาที่ไม่สุภาพ ครับบางทีนะ เรา
อะไรนะ
ตัดการไลฟ์แค่แค่นี้ดีกว่า
อ่ะเราไปกินข้าวกันด้วยไหมคะไปด้วยกันนี่แหละ
เดี๋ยวเขาดูแล้วเขากินข้าวไม่ลงเออ
ขยะแขยงเราเหรอ
เดี๋ยวภาพพจน์ที่สั่งสมมาของพี่จะเสียหายไปกับการตักข้าวเข้าปากของเรา วันนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากไว้นะครับสำหรับละครสามปักสร้อยนะครับผมยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามชมนะครับ เป็นตอนที่ห้าแล้วนะครับ เราก็ จะรอดูด้วยนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่า โอกาสเอื้ออำนวยนะเราก็จะไลฟ์ สดอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนที่ละครมานะครับยังไงก็ฝาก
มาเซ็นทรัลขอนแก่นเริ่มกี่โมง
ติดตามชม เราไม่รู้นะไม่รู้เดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกันลองลองเข้าไปเช็คในใน
ไม่ไม่ไม่แน่ใจ
แฟนเพจของช่องเจ็ดนะครับน่าจะมีแจ้งกำหนดการไว้หรือว่า
เราบินตอน สิบโมง
น่าจะบ่ายๆเนาะ
อืมน่าจะไปถึงแบบบ่ายๆอะไรเงี้ยค่ะ
น่าจะบ่ายๆบ่ายๆครับ มีใครไปบ้างรู้ไหมฮะ
ไม่รู้แต่ที่รู้มีเราสองคนแน่นอน
แล้วคนอื่นไม่ไปแล้วเหรอน่าจะมีอีกเนาะน่าจะมีนักแสดงอีกหลายท่านนะ
มีค่ะมีมีแน่นอน อยากดูเสือสั่งฟ้าน่าจะมีภาคสาม โอ้ยเราเล่นกันหลายปีแล้วเนาะสี่ปีแล้วเนาะ
เสือสั่งฟ้าครับผมสี่ปีครับ ดูสับดอกสร้อยไปก่อน
เออถามน้องไฟก่อนเพราะว่าเราก็เล่นคู่กันเหมือนเดิม
นะครับ มีคืนนี้ด้วย
เอ้ย
วงวงดอกหญ้าสวัสดีครับ
พี่ฝนรู้อีกแล้วอ่ะ
วงดอกหญ้าวงดอกหญ้า
แจกบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
เดี๋ยว พี่ไปยะลาอีกเมื่อไหร่เราเจอกันนี้ ดอกสร้อยหิวแล้วนะครับเราต้องพาดอกสร้อยไปรับประทานอาหารก่อน
กินกาแฟ น้องน้องมีน้องหนูถามว่ากินกาแฟออกกำลังกายจะผอมไหมคะพี่ต้องถามเทรนเนอร์
กินกาแฟ ออกกำลังกาย
ใหญ่จะผอมไหมคะกาแฟต้องต้องดูด้วยว่าใส่นมเปล่า
ผมคิดว่านะฮะ เราไม่น่าจะทำสองอย่างเนี่ยพร้อมกันได้ กินกาแฟแล้วออกกำลังกายมันจุกไหม กาแฟมันอาจจะร้อนลวกปากเราบนลู่วิ่งแล้วเราวิ่งไปแล้วเรากินกาแฟแล้วออกกำลังกายมันไม่น่าจะพร้อมกันได้นะครับ
ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นต้องหมายถึงว่า กินก่อนกินหลังอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากเป็นคนกินกาแฟแต่ถ้ากินกาแฟแล้วออกกำลังกายเนี่ยจะอ้วนไหม
ผมผมกินผมเป็นคนติดกาแฟนะครับผมกินกาแฟ
เออนาวก็ติดกาแฟเหมือนกัน
ทุกวันนะครับแล้วก็กินก่อนออกกำลังกายทุกครั้งนะครับแต่ว่า
ใช่ทุกวัน แต่คือพี่นิวจะกินแบบ
ผมกินกาแฟดำ
ดำ
เอ่อไม่ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะครับส่วนน้องนาวเนี่ยใส่ทุกอย่างที่ทำให้อ้วนทั้งนมทั้งครีมทั้งน้ำตาลทั้งคาราเมลทั้งอะไรเงี้ยใส่เต็ม steam มาก
ไม่ไม่ช่วงนี้นาวเพิ่มน้ำหนักอยู่ค่ะคือเป็นคนที่กินเราไม่อ้วน แต่ถ้าถ้าอ้วนเนี่ยคือจะรู้เลยคือจะแบบ
อืม
คือจะออกแก้มคือแก้มเนี่ยจะมาก่อนเลย แต่ว่า ตัวจะไม่ออกแล้วมันจะดูผอมคือพอเราใส่ชุดอะไรอย่างเงี้ยเออนาวเราก็รู้ตัวแหละว่าตัวนาวผอมอ่ะทุกคนก็จะแบบว่าให้กินเยอะๆหน่อยแต่คนที่ใกล้ชิดคนที่รู้จักอ่ะจะบอกว่านาวอ่ะกินเยอะมากแล้วแต่ว่านาวไม่อ้วน
อืม
แต่คือตอนนี้นาวก็คือเหมือนเพิ่มเพิ่มมื้ออะค่ะเพิ่มมื้อให้มันแบบให้มันหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม ใช่ กินไก่ดิบทีละสองตัว
แล้วก็เล่นฟิตเนสเพิ่มให้มัน firm เพิ่มกล้ามเนื้อด้วยค่ะ
อืม
คือช่วงนี้เราถ่ายละครเสร็จแล้วไงเราก็เลยมีเวลาที่เข้าฟิตเนสด้วย
ครับ
ใช่
สรุปแล้วกินกาแฟแล้วออกกำลังกายไปด้วยได้ไหมครับ
ได้
กินได้แต่ว่าเราพยายามเลี่ยงพวกน้ำตาลพวก
เออใช่พี่กินทุกอย่างที่เป็นของหวาน
นมครีมเทียมอะไรพวกนี้ที่ใส่ลงไปในกาแฟนะครับถ้าติดกาแฟจริงๆก็แนะนำเป็นเฉยๆนะครับแต่ว่าไม่กินตอนท้องว่างนะอย่างอย่างถ้าสมมุติจะกินตอนเช้าเนี่ยก็ต้องมีอาหารอยู่ในกระเพาะอยู่แล้วนะแล้วค่อยค่อยรับประทานกาแฟเข้าไป
แต่นาวอ่ะเป็นคนที่เวลาบางวันเนี่ยนาวกินกาแฟแล้วแล้วนาวก็ชอบกินชาดำเย็นการที่นาวกินสองอย่างเนี้ยแล้วนาวมาเล่นฟิตเนสอ่ะมันจะทำให้นาวรู้สึกว่าเหนื่อยง่ายแล้วก็เหมือนหัวใจเต้นเร็วอะค่ะเพราะกาแฟมันก็สูบฉีดอยู่แล้วเนาะแล้วพอเรา
กาแฟมันมีเอ่อคาเฟอีนนะครับผม
คาเฟอีนอยู่แล้วแล้วพอมาเล่นฟิตเนสอะค่ะถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรงหรือพักผ่อนน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจทำให้เราหัวใจเต้นเต้นเต้นเร็วแล้วก็เหนื่อยง่ายใช่ใจสั่นทางที่ดีก็พักผ่อนให้เพียงพอเนาะ
ใจสั่นใจสั่น อืม เอาแต่พอดีอะครับเขาบอกว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะกินกาแฟก็คือหลังสิบโมงหลังสิบโมงไปแล้วหลังหลังจากทานอาหารเช้าปกติแล้วนะครับก็ทานกาแฟได้สิบโมงอะไรอย่างเงี้ยหลังสิบโมงไปแล้วแต่อย่าง
นี่ไงเห็นไหมมีคนบอกใช่ค่ะกินกาแฟตอนออกกำลังกายจะเหนื่อยง่ายมาก
แต่สำหรับผมผมต้องกินกาแฟก่อนออกกำลังกายเพราะว่ามันไปช่วยกระตุ้น
จริง กล้ามเนื้อเหรอ
กระตุ้นการทำงานของหัวใจให้มี heart rate สูงขึ้น
แล้วพี่ไม่เหนื่อยเหรอ
ก็ทำให้เรายกได้หนักขึ้นได้เยอะขึ้นกล้ามเนื้ออดทนมากขึ้น
อาจจะแล้วแต่คนเนาะ
แต่หลังๆมากินแล้วไม่รู้สึกอะไรละเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเรากินเข้าไปแล้วเราไม่รู้สึกอะไรละคุณคุณอ่านครับเขามานี่เชิญทางนี้หน่อยครับมาทางนี้หน่อยครับเชิญทางนี้หน่อยครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวผมพยายามดำน้ำแล้วมีคนถามว่ากินกาแฟก่อนออกกำลังกายทำให้อ้วนไหมครับ
ดูอยู่เหรอคะ
กาแฟก่อนออกกำลังกาย
ครับผมบอกเขาไปแล้วว่ากินไม่ได้เพราะว่าเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยกาแฟมันอาจจะหกเลอะเสื้อผ้าอะไรเงี้ย
อ่าใช่
มันทำไม่ได้
แต่ถ้าเป็นกาแฟร้อนก็จะลวกผมได้ยินแว่วๆ
ผมพูดไปแล้ว
ใช่ถามว่าอ้วนไหม
เกี่ยวไหมกินกาแฟก่อนออกกำลังกายทำให้เหนื่อยง่ายไหม
มาไม่เหนื่อยง่ายครับแต่ว่ามันระบบหัวใจมันจะเต้นเร็วขึ้น
ใช่
แล้วผมอะผมกินแล้วผมไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยแต่มันมันทำให้ให้เล่นได้เยอะขึ้นไหมสำหรับคนที่เล่นเวท
มันจะตื่นตัวมากขึ้นครับ
ตื่นตัวมากขึ้น
ใช่มันจะรู้สึกว่าตื่นตัวเฮ้ยผมยังไม่ได้ตีใครสักที
ตื่นตัวมากขึ้น
พี่เกดให้หนูร้องเพลงโชว์เลยเหรอเจ็ดเพลงหนูไม่ไหวค่ะ
ทำให้ตื่นตัวมากขึ้น
เออเออจับไปเถอะของแบบเนี้ย แต่ว่า
แต่สำหรับสำหรับ ผู้หญิง
หนูเหนื่อยสำหรับนาวหนูเหนื่อย
ที่ที่ที่ cardio กินกาแฟดีไหมครับเพราะมันก็มีผลกับ heart rate ถูกไหม
ก็
แล้วแล้วถ้าเรา cardio เราก็ไม่ควรจะกินกาแฟปะ
ถูกต้องครับเพราะว่าเวลาเรา cardio เนี่ยเราจะต้องค่อนข้างที่จะต้อง control เรื่องของ heart rate
อ๋อแต่ถ้าไม่ไม่ cardio เล่น weight ธรรมดาก็สามารถได้
ไปกินข้าวดีกว่า
อืมประมาณนั้น
อ้าวแล้ว
ผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอก ผมก็ฟังเขามาอีกทีหนึ่งแล้วก็เอามาพูดต่อนะครับ
ผมก็ดู YouTube มาอีกทีผมคิด
กินกาแฟดำทำให้เสียตังค์ครับพี่นิว ใช่ เจี๊ยบ เจี๊ยบเข้ามาดูเหรอ
เจี๊ยบเหรอ
เจี๊ยบจิ๊บเจี๊ยบไง
อ๋อเจี๊ยบเจี๊ยบสวัสดีครับเจี๊ยบได้ข่าวว่า
จิ๊บเจี๊ยบอะ
เอ่อมีมีเพื่อนคุณบอกผมว่าคุณจะไปขึ้นไปอยู่บนดอย
อันนั้นจิ๊บ
คือหมายถึงจิ๊บอ๋อเจี๊ยบเจี๊ยบแม่คุณน่ะเหรอ
นี่เจี๊ยบ เจี๊ยบไม่ใช่แม่หนูอันนี้เจี๊ยบเพื่อนหนู
อ๋อเจี๊ยบที่เป็นฝาแฝดกับจิ๊บที่จะจิ๊บจะขึ้นมาอยู่บนดอย
อ่าใช่ อ๋อ
และเจี๊ยบ
เจี๊ยบก็เป็นกาว
ที่ติดกระดาษอะเหรอ
เป็นกาว <laughs> ไม่ใช่ที่ติดกระดาษเป็นกาวอยู่ที่สนามบิน
สนามบินดอนเมือง
ใช่ เจี๊ยบเคยเจอพี่นิวด้วย
เจี๊ยบเคยเจอพี่ด้วย
อืม
สวัสดีเจี๊ยบ
พี่นิวก็เคยเจอเจี๊ยบ
พี่ก็เคยเจอเจี๊ยบ เจี๊ยบแม่เน่าเหรอ เฮ้ยนี่เรา ถ่ายทอดสดออกสื่อ ใช้กำลังทำร้ายร่างกายได้ยังไงฮะ
แบตหมดแล้วเนี่ยแบตหนูจะหมด
โอเคเราถึงเวลาที่เราจะต้องไปแล้วนะครับ
ไม่หนูพาไปกินข้าวด้วย
ไม่ไปไม่ไป
ทุกคนไปกินข้าวกับหนู
ไม่เอาเราไปกินเองดีกว่าเชื่อนิว ไปกินเองก่อน เรายังไม่เรายังไม่พาไป
เปลี่ยนมาเล่นเทน ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ ตากลม
ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวถ้าคืนนี้เราไลฟ์ได้
คืนนี้เจอกัน
เราจะไลฟ์ตอน ละครมานะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยสำหรับละครคืนนี้นะครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ